24 25 2568 ผนึกสวรรค์สยบมารสะท้านเทพเล่ม 21 22 แรงเอสเมิ่งฮ่าวได้ตัดสินใจสยบสำนักที่เป็นศัตรูและร่วมมือกับสำนักต่างๆ จนสำนักเสวี่ยเยากลายเป็นอันดับหนึ่งในแดนใต้ แต่ท่ามกลางงานแต่งงานของเขากับสวีชิง ดินแดนเหนือกับยกทัพบุกโจมตีจากงานแต่งงานที่สุขสมกับก่อเกิดเป็นความเศร้าและการพรากจากที่สุดยากจะลืมเลือน ในเล่มนี้ยังมีฉากบู๊ที่ดุเด็ดเผ็ดมันและสนุกชวนติดตามจนวางไม่ลง ประกอบกับฉากรักที่ลึกซึ้งและการพรากจากที่สุดจะเจ็บปวดของตัวเอกที่ต้องสูญเสียคนรักไป จึงทำให้อ่านสนุกเพลิดเพลินลึกซึ้ง ตรึงตรา มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เมิ่งฮ่าว พระเอก ผู้ผนึกอสูรรุ่นที่ 9 ระดับตัดวิญญาณสองดาบ ที่เป็นประมุขน้อยสำนักเสวี่ยเยาได้นำกำลังบุกล้มล้างสำนักชิงหลัว จนได้ครอบครองติ่งสำริดขนาดใหญ่ แล้วเปลี่ยนมันเป็นขนาดเล็กพกติดตัวไว้ จึงมุ่งหน้านำทัพไปบุกโจมตีสำนักอี้เจี้ยน เป็นแห่งที่สองต่อเขา สามารถบุกฝ่าทำลายค่ายกลของสำนักอี้เจี้ยนได้ ทำให้ศิษย์ในสำนักมากมายยอมแพ้ แต่ผู้เฒ่ากระบี่กับเอาเฉินฝานศิษย์พี่พระเอก ที่กลายเป็นศิษย์สำนักอี้เจี้ยน เป็นตัวประกันมาข่มขู่ให้เขามอบวิญญาณเซียนมา เมิ่งฮ่าวจึงใช้พลังติ่งสำริดสับเปลี่ยนตำแหน่งตนเองกับเฉินฝาน ก่อนใช้กระบี่ไม้กาลเวลาปลิดชีวิตอีกฝ่ายในกระบี่เดียว ทำให้สำนักอี้เจี้ยนยอมสยบอยู่ใต้สำนักเสวี่ยเยา ส่วนเฉินฝานที่ต้องรับโทษจากการรักกับเซียนหลิน หินวิเศษประจำสำนักที่จำแลงร่างมาเป็นหญิงสาว ที่สละชีวิตปกป้องเฉินฝานก็ได้รับการยกเว้นโทษ แต่เขาเลือกที่จะรอนางให้ฟื้นคืนมาอีกครั้ง เมิ่งฮ่าวนำกำลังมุ่งหน้าไปสำนักจินฮาน เป็นแห่งที่สามเขาที่เห็นแก่หน้าหลี่ฟู่กุ้ย เจ้าอ้วน เพื่อนพระเอกที่ออกมาเจรจาจึงไม่คิดลงมือกับสำนักจินหาน เมิ่งฮ่าวกับหลี่ฟู่กุ้ยได้ร่วมมือกันเล่นละคร จนสำนักจินฮานแต่งตั้งหลี่ฟู่กุ้ยเป็นประมุขน้อยจึงยอมสงบศึกด้วย ก่อนเมิ่งฮ่าวจะนำทัพมุ่งหน้าไปยังตระกูลหลี่ต่อ ตระกูลหลี่ที่ไม่ยอมสยบกับเชิญร่างจำแลงบรรพชนที่มาจากดาวเป่ยหลูมาข่มขู่ ร่างจำแลงบรรพชนให้เมิ่งฮ่าวตัดแขนทั้งสองและควักตาทั้งสองข้างเป็นการขอโทษแต่เมิ่งฮ่าวที่ไม่สนใจกับล้มล้างตระกูลหลี่จนหมดสิ้น จนก่อเกิดความแค้นกับตระกูลหลี่แห่งดาวเป่ยหลูเมิ่งฮ่าวมุ่งหน้าไปยังสำนักจื่ออวินต่อเพื่อพบหน้าปรมาจารย์ปันกุยอาจารย์ปรุงยาพระเอกหัวหน้าอาจารย์ปรุงยาเตาม่วง แต่ปรมาจารย์ปันกุยที่แค้นที่ไร้พลังจะช่วยเหลือเมิ่งฮ่าวได้จึงตัดสินใจกักตัวฝึกมหาวิถีเพื่อก้าวเข้าสู่ประตูเซียนเมื่อไม่ได้พบเมิ่งฮ่าวจึงมุ่งหน้าไปยังตระกูลซ่งต่อ ปรมาจารย์ตระกูลซ่งตัดสินใจร่วมมือกับสำนักเสวี่ยเยาก่อนจากปรมาจารย์ตระกูลซ่งได้บอกถึงมารดาเมิ่งฮ่าวเคยมาที่นี่ในตอนที่เขาเข้าคัดเลือกเป็นบุตรเขยตระกูลซ่งและบอกจะรับซ่งเจียเป็นสาวใช้ ทำให้เขาได้ทราบข่าวของมารดาอีกครั้งจึงอยากรู้ว่าบิดามารดาเป็นใครและทำไมถึงต้องทิ้งเขาไป แต่ระหว่างทางกลับเมิ่งฮ่าวได้พบกับหวังเถิงเฟยคนของตระกูลหวังที่เหลือรอดเพียงคนเดียวกำลังโดนศัตรูไล่ล่า เขาจึงเข้าไปช่วยเหลือแม้ทั้งสองจะเคยเป็นศัตรูกันแต่หวังเถิงเฟยกลับไม่รับไมตรีเมิ่งฮ่าวเขามุ่งหน้าต่อไปหาปรมาจารย์ตระกูลหวัง จนสุดท้ายโดนปรมาจารย์ตระกูลหวังที่บ้าคลั่งฆ่าและชิงจิตวิญญาณไปทดแทนจิตวิญญาณที่บกพร่องของตนเองพอกลับถึงสำนักเสวี่ยเยาเมิ่งฮ่าวก็ได้จัดเตรียมพิธีแต่งงานกับสวีชิงนางเอกจนผ่านไป2 เดือนครึ่งถึงวันพิธีแต่งงานที่ทะเลสาบซึ่งเป็นแคว้นเจ้าในอดีตที่เหล่าผู้ฝึกตนทั้งหลายต่างมาร่วมพิธีแม้กระทั่งปรมาจารย์ปันกุยก็ออกจากการฝึกวิชา คนจากพรรคแสงทองและชนเผ่าทะเลทรายฝั่งตะวันตกที่เคยรู้จักเมิ่งฮ่าวก็มาร่วมงานด้วยแต่ดินแดนเหนือที่ต้องการชิงรากฐานเซียนได้ร่วมมือกับหลี่เซียนมารดาดอกพลับพลึง ใช้ธูปเก้าอวมงคลทำให้พลังของผู้ฝึกตนแดนใต้ลดลงพร้อมทั้งนำกำลังข้ามทะเลเทียนเหอบุกโจมตีเหล่ายอดฝีมือจากแดนใต้ต้องรับมือกับยอดฝีมือของแดนเหนือ พอเด็กชายชุดแดงบนไหล่ยักษ์หรือปรมาจารย์สำนักหลิงไถได้โยนติ่งหินที่มีธูปเก้าอวมงคลมา ปรมาจารย์ปันกุยรีบบอกให้เมิ่งฮ่าวรีบออกไปหยุดยั้งไม่ให้ธูปเก้าอวมงคลตกพื้นอย่างเด็ดขาด เมิ่งฮ่าวใช้พลังซัดติ่งหินให้กระเด็นกลับไปตกบนสะพานข้ามทะเลเทียนเหอที่ดินแดนทางเหนือยกทัพมาทำให้กองกำลังดินแดนทางเหนือพละกำลังลดลงโดนคำสาปไปแทน แต่ปรมาจารย์สำนักหลิงไถกับฉวยจังหวะทิ้งผลไม้สีชาติที่มีธูปเก้าอวมงคลซ่อนอยู่ลงพื้นได้สำเร็จทำให้พลังฝีมือของคนดินแดนทางใต้ลดลง เมิ่งฮ่าวที่มีพื้นฐานวิถีภพนิรันดร์สามารถชำระล้างคำสาปได้ เขาฝืนดูดซับคำสาปเข้ามาแล้วสลายไป เพื่อปกป้องสวีชิงที่เป็นคนธรรมดากำลังกระอักเลือดและช่วยทุกคนไว้ แต่พลังคำสาปกลับทำให้พลังชีวิตสวีชิงหมดลงจนเสียชีวิตลง ก่อนตายเมิ่งฮ่าวสัญญาจะตามหาเธอที่เกิดใหม่ให้พบ แม่น้ำว่างชวนจึงปรากฏนำดวงวิญญาณสวีชิงไป แต่ดวงวิญญาณเธอได้รับการคุ้มครองจากปรมาจารย์อสูรโลหิตแห่งสำนักเสวี่ยเยา ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแดนใต้ จึงไม่โดนดวงวิญญาณอื่นทำร้าย จนร่องลอยไปอย่างปลอดภัยเมิ่งฮ่าวเจ็บปวด และโกรธแค้นเข้าสู่วิถีมารร่วมมือกับร่างแยกร่างที่สอง เข้าสู้กับปรมาจารย์สำนักหลิงไถที่ได้รับบาดเจ็บจากการระเบิดตัวของปรมาจารย์ตระกูลหลี่และยอดฝีมือของแดนเหนือ เขาใช้คำสาปเหี่ยวแห้งที่มาจากธูปเก้าอวมงคลโจมตีฆ่าปรมาจารย์สำนักหลิงไถที่เป็นยอดฝีมือระดับสูงสุดของปุชวิถี สร้างความตกใจให้กับผู้ฝึกตนจากดินแดนทางเหนือ ทั้งยังใช้วิชาอสูรโลหิตขั้นที่ 5 และอาคมภูเขาที่ 9 จำแลงจัดการชายชราฝาแฝดไปหนึ่งคนจนหลี่เซียนต้องใช้ร่างแยกมาช่วยเหลือให้รอดไปได้หนึ่งคนเมิ่งฮ่าวจึงรวมร่างกับหุ่นเชิดเซียนเทียมเข้าต่อสู้กับหลี่เซียน ใช้หุ่นเชิดเซียนเทียมกอดหลี่เซียนแล้วระเบิดตัวเอง ส่วนซุนเทาวิญญาณเด็กรับใช้ปรมาจารย์ปรุงยา ยอมสละชีวิตทำร้ายหญิงชราจากดินแดนทางเหนือไป ก่อนเมิ่งฮ่าวจะไปจัดการชายวัยกลางคน ซึ่งเป็นยอดฝีมือดินแดนทางเหนือไปอีกคน แต่เมิ่งฮ่าวก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องทำการรักษาทันทีทำให้คนจากดินแดนทางเหนือที่เหลืออยู่รีบหลบหนีกลับไปได้ ในแม่น้ำว่างชวน ดวงวิญญาณสวีชิงกำลังจะโดนมัจฉาทมิฬชิงตัวไปเป็นสาวใช้ แต่กลับถูกกระบี่ที่โกรธแค้นของฟางซิ่วเฟิง พ่อพระเอก สังหารทิ้งทั้งยังช่วยคุ้มครองดวงวิญญาณ เธอให้ได้ไปเกิดใหม่ เมิ่งฮ่าวที่สลบฝันถึงบิดามารดา ทำให้เขารับรู้ว่า สาเหตุที่คำสาปใช้กับเขาไม่ได้ผล เพราะเขาไม่ใช่คนดาวหนานเทียน พอฟื้นขึ้นมาเมิ่งฮ่าวออกไปช่วยเหลือผู้คนจากดินแดนทางใต้ จัดการคนจากดินแดนทางเหนือ ที่ยังยกทัพบุกโจมตีต่อเนื่องตามที่ต่างๆ สั่งให้ทุกคนรีบไปรวมตัวที่สำนักเสวี่ยเยา เพื่อตั้งรับทัพหลักจากดินแดนทางเหนือ ตระกูลจี้ที่ทราบถึงการคงอยู่ของเมิ่งฮ่าวคิดลงมือกับเขา แต่กลับโดนกระบี่ของฟางซิ่วเฟิงขวางไว้ เพราะเพื่อปกป้องเศษเสี้ยวพลังชีวิตของเมิ่งฮ่าว ฟางซิ่วเฟิง ถึงกับยอมถูกผนึกแสนปี ไม่สามารถออกห่างจากดาวหนานเทียน กลายเป็นผู้คุมกฎภูเขาลูกที่9เมิ่งฮ่าวที่ช่วยเหลือสนามรบถึง6แห่งดูดวิญญาณมากมาย แต่ยังไม่พอได้กลับมารับศึกที่เสวี่ยเยาที่เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อทัพหลักของดินแดนทางเหนือบุกมา เขาดูดกลืนวิญญาณได้มากมาย จนเข้าสู่ขั้นที่6ของวิชาอสูรโลหิตได้สำเร็จ หัวหน้าเผ่าตี้ถึงกับใช้ของวิเศษประจำเผ่า จัดการกับเมิ่งฮ่าวทำให้เขาถูกลิงที่อยู่ในกรงที่สามารถสังหารเซียนได้โจมตี เมิ่งฮ่าวจึงรีบขึ้นรถศึกหลบหนีทันที ก่อนเขาจะรู้สึกได้ว่าถูกขังอยู่ในกรง ทำให้ดินแดนทางใต้เสียเปรียบ ปรมาจารย์ซ่งถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ แต่ยังดีที่ได้ร่างที่สองช่วยไว้ปรมาจารย์ตันกุยก็โดนโจมตีจนกระอักเลือด แต่อยู่ดินแดนทะเลทรายฝั่งตะวันออก และผู้พิทักษ์ต้นหนานได้ยกกำลังมาช่วยเหลือทำให้การต่อสู้กลับมาสมดุลอีกครั้ง เลือดมากมายหลั่งไหลลงไปยังทะเลเทียนเหอทำให้สะพานดอกพลับพลึงที่เชื่อมสองดินแดนสั่นไหว ดอกพลับพลึงเจ็ดสีถึงกับซีดลงก่อเกิดเป็นบัวสีคราม เมิ่งฮ่าวที่ถูกขังอยู่ในกรงไม่สามารถหาทางออกได้ เจอบทขยี้อยู่ภายในจึงตัดสินใจจะตัดดาบที่สามจนเขาตัดดาบที่สามตัดมารสำเร็จ ปุชวิถีก่อเกิดมหาวิถี จนปรากฏดาบสายหมอกของเซียนแท้ฟันลงมาทำให้เขากลายเป็นอันดับหนึ่งต่ำกว่าเซียนสร้างรูปลักษณ์แห่งวิถีพลังเซียนแท้ห้าส่วนเซียนเทียมห้าส่วนเป็นเซียนแท้ครึ่งเก้าปรากฏภูเขาแห่งการรู้แจ้งทลายกรงขังออกมา เมิ่งฮ่าวที่หลุดออกมาสามารถจัดการกับยอดฝีมือทางเหนือได้อย่างง่ายดาย พอหัวหน้าเผ่าตี้โจมตีมาด้วยมังกรสายฟ้าจากติ่งในมือ เมิ่งฮ่าวสามารถรับมือได้อย่างง่ายดายและชิงติ่งสายฟ้ามาครอบครองอีกต่างหาก ก่อนจะใช้ภูเขาระดับปุจฉวิถีผนึกหัวหน้าเผ่าตี้กับยอดฝีมือทั้งสี่ของดินแดนทางเหนือไว้เพื่อฟื้นฟูพลังเซียนดินแดนทางใต้10,000 ปี และสะกดคนดินแดนทางเหนือที่บุกมาให้กลายเป็นทาสอยู่ในดินแดนทางใต้ ร่างจริงของหลี่เซียนได้ปรากฏตัวมาต่อสู้กับเมิ่งฮ่าว เพราะต้องการหลอมรวมเขาให้สำเร็จกลายเป็นเซียนทำให้เมิ่งฮ่าวขยับตัวไม่ได้ ก่อเกิดบัวสีครามบนร่างเขาก่อนจะมีกระบี่ฟันลงมาตัดความสัมพันธ์ระหว่างเมิ่งฮ่าวกับหลี่เซียนออก แล้วฟางซิ่วเฟิงกับเมิ่งลี่แม่พระเอกก็ปรากฏตัวมาฟางซิ่วเฟิงเพียงใช้สายตา มองไปก็ทำให้หลี่เซียนได้รับบาดเจ็บ หลี่เซียนจึงขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดค้างน้ำใจเธอมาช่วยเหลือ แต่พอทุกสิ่งปรากฏตัวมากับโดนกระบี่ ฟางซิ่วเฟิงฟันจัดการไปจนหมดสิ้น เขาได้ถ่ายทอดวิถีกระบี่ให้เมิ่งฮ่าวดูก้าว กระบวนท่าเจ้าจระเข้ที่กลัวตายยอมสาบานเป็นพาหนะให้เมิ่งฮ่าวจึงได้รับการไว้ชีวิตส่วนร่างสุดท้ายที่กระบี่ฟันลงไปได้รับการปกป้องจากลานบำเพ็ญวิถีเซียนกู่ ฟางซิ่วเฟิงจึงขอป้ายอนุญาตหนึ่ง ชิ้นมามอบให้เมิ่งฮ่าวเป็นการแลกเปลี่ยน ส่วนหลี่เซียนที่บาดเจ็บก็สลายไป เมิ่งฮ่าวได้รับรู้ถึงฟางซิ่วเฟิงที่ปกป้องเขาที่ไม่สามารถมีอายุเกิน7 ขวบก่อนจะกำเนิดใหม่กลายเป็นทารกจนอายุครบ7 ขวบครั้งที่สอง เมิ่งฮ่าวก็กลับคืนเป็นทารกอีกครั้ง เพื่อให้เขามีชีวิตรอดฟางซิ่วเฟิง จึงรับปากบุคคลลึกลับ ยอมเป็นผู้คุมกฎภูเขาลูกที่ 9 จะพบหน้าเมิ่งฮ่าวได้ก็ต่อเมื่อเขาก้าวเข้าสู่ขั้นปุจฉวิถีแล้วเท่านั้น ก่อนทั้งสองจะพาเมิ่งฮ่าวไปยังดาวตงเซิงดินแดนตงถูเมืองฉางอันฟางซิ่วเฟิง ได้บอกถึงวิธีการสำเร็จเป็นเซียนให้เมิ่งฮ่าวทราบมี3วิธี1ใช้เถาวัลย์ทะลวงเซียน ซึ่งเขาได้เตรียมไว้ให้แล้ว 2ใช้วาสนา เซียนแท้ที่จะปรากฏทุก10,000 ปี ซึ่งสำหรับดาวหนานเทียนจะเป็นของปรมาจารย์ปันกุย3บรรลุเป็นเซียนด้วยตัวเองก่อน ให้เมิ่งฮ่าวออกไปฝึกฝนเมิ่งฮ่าวที่ออกไปเดินดูเมืองหลวงราชวงศ์ถัง ได้มองไปที่วังเห็นมังกรทอง 95 ตัวของราชวงศ์ถังรวมเป็นร่างขนาดใหญ่ มันได้มอบโชคลาภให้เขาด้วยการชำระล้างทำให้เขาได้รับการยอมรับจากแผ่นดินนี้ เมิ่งฮ่าวจึงรู้ว่าฮ่องเต้ราชวงศ์ถังเก่งกาจแค่ไหน เขาจึงไปทวงหนี้จี้เสวียหลินที่ตระกูลจี้ต่อ ถึงกับกระชากห่วงตรงประตูออกมาจนมีเรื่องกับคนตระกูลจี้ แต่พอจี้เสวีย หลินพบเมิ่งฮ่าวกลับไม่ยอมรับ แต่ด้วยผลกรรมที่ผูกกันทำให้ตระกูลจี้ยอมชำระหนี้ของจี้เสวียหลินและคนอื่นๆในตระกูลให้เขา ถึงแม้จะได้หินวิญญาณมามากมาย แต่เมิ่งฮ่าวกลับรู้สึกเหมือนเสียเปรียบที่อีกฝ่ายไม่ติดค้างอะไรตน ก่อนเมิ่งฮ่าวจะมุ่งหน้าไปยังลานบำเพ็ญวิถีเซียนกู่ เมิ่งฮ่าวที่อาศัยป้ายอนุญาตเข้าไปในลานบำเพ็ญวิถีเซียนกู่ก่อนเวลา เขาเข้าไปในวัดโบราณรอจนถึงยามกลางคืน พบเงามากมายปรากฏขึ้น ทั้งวิญญาณในบ่อน้ำ เด็กเล่นชิงช้าเงากำลังปรุงยาเมิ่งฮ่าวที่เห็นเงาปรุงยาจากสิ่งที่ไม่มี พอเห็นถึงพื้นที่เกิดจากการระเบิดมากมาย จึงเข้าใจ เมิ่งฮ่าวจึงลองทำระเบิดมากมายไปฝังไว้รอบๆลานวัดด้านนอก พอมองเงาทั้งหลายกำลังฝึกวิชาเขาจึงทำความเข้าใจและเลียนแบบวิชาของอีกฝ่าย ทั้งวิชากรงเล็บวิชาแปลง นกเผิงวิชาเด็ดดารา ทั้งเงาที่จ้องมองรูปปั้นเซียนแล้วเปล่งอักษรเซียนออกมา เขาเฝ้าสังเกตอยู่หลายวัน จนเวลาผ่านไปจนถึงวันที่เปิดลานบำเพ็ญวิถีเซียนกู่ ฟางซิ่วเฟิง ที่เป็นผู้ควบคุม จึงอนุญาตให้ยอดอัจฉริยะมากมายบุกเข้ามา แต่ก็เจอระเบิด และกับดักที่เมิ่งฮ่าววางไว้กว่าจะเข้ามาถึงด้วยความยากลำบาก พอถึงเวลา เมิ่งฮ่าวใช้เลือดของเขาแทนน้ำมัน ต้องจุดตะเกียงสำริด 49 วันก่อน จะหลอมรวมปราณเซียนสำเร็จ พอเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายเข้ามาพบเห็นเมิ่งฮ่าวขวาง ที่หน้าประตูวัดโบราณไว้ต่างเข้าใจว่า เขาเป็นผู้อาวุโสผู้คุมกฎ จึงพยายามจะขอเมิ่งฮ่าวเข้ามาในวัดโบราณ จึงโดนเขาหลอกยิ่งเห็นตอนกลางคืน ที่มีเงาร่างมากมาย ปรากฏ จึงยิ่งไม่กล้าบุกเข้ามา จนถึงตอนเช้าเจ้าอี้ฝานสัมผัสได้ถึงไอแผ่นดินหนานเทียนในร่างเมิ่งฮ่าว จี้อินรู้ถึงสายสัมพันธ์เมิ่งฮ่าวไม่ใช่คนโบราณ จึงเปิดโปงออกมาเหล่าอัจฉริยะจึงร่วมมือกัน บุกโจมตีเมิ่งฮ่าว เมิ่งฮ่าวจึงใช้วิชาต่างๆขัดขวางเหล่าอัจฉริยะคนอื่นๆไม่ให้เข้ามาในวัดได้ จนก่อนถึงยามกลางคืน ฝานตงเอ๋อที่สังเกตเห็นช่องว่าง จึงสามารถบุกเข้ามาในวัดโบราณได้ เมื่อถึงยามกลางคืนทำให้คนอื่นเข้ามาไม่ได้ เมิ่งฮ่าวจึงต่อสู้เอาชนะฝานตงเอ๋อที่เข้ามาในวัด และจัดการจับเธอขังไว้ในบ่อน้ำกับผีสาว เมิ่งฮ่าวยังอาศัยติ่งสำริดสลับตัวจับทายาทไท่หยางมาซ้อมและปล้นทรัพย์ ทั้งยังบังคับให้อีกฝ่ายเขียนสัญญาหนี้สินด้วย สร้างความตกใจให้กับเหล่าอัจฉริยะทั้งหลาย ซึ่งอยู่นอกวัดไม่สามารถช่วยเหลือได้ ก่อนเมิ่งฮ่าวจะจับซ่งหลัวตันมาจัดการเช่นเดียวกัน เป็นคนที่สองเมิ่งฮ่าวที่จัดการทั้งสอง เสร็จจึงไปสนใจตะเกียงสำริดเขาที่ต้องเฝ้าที่นี่ 49 วัน จึงลองขยับตะเกียงสำริดดู ทำให้โลกล่าถึงกับสั่นไหว ทำให้เขาเห็นถึงอักษรเซียนปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า จนเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายบุกเข้ามาในวัดโบราณได้ เมิ่งฮ่าวจึงได้เอาตะเกียงสำริดหลบหนี เพราะสิ่งที่เขาต้องปกป้องคือ ตะเกียงสำริดไม่ใช่วัดโบราณ ทุกคนจึงตามล่าเขาเพื่อช่วงชิงตะเกียงสำริด โดยเฉพาะฝานตงเอ๋อที่โกรธแค้นเมิ่งฮ่าวเป็นอย่างยิ่ง เพราะเธอที่โดนขังอยู่ในบ่อน้ำกับผีสาว กับโดนผีสาวเกาะติดตามตัวบนหลังตลอดเวลา เมิ่งฮ่าวที่สู้พลางหนีพลางยังจับเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายมาบังคับให้เขียนสัญญาติดหนี้ตน แล้วจับใส่ถุง แล้วรีบหนีไปก่อนกลุ่มคนที่ตามล่าจะมาถึง เมิ่งฮ่าวที่เผชิญหน้ากับเจ้าอี้ฝาน เขาอาศัยเพลงกระบี่ตัดสวรรค์ที่เรียนจากฟางซิ่วเฟิง เอาชนะเจ้าอี้ฝานได้ทำให้เจ้าอี้ฝานมองเมิ่งฮ่าวเป็นทั้งศัตรูและคู่แข่งที่ต้องเอาชนะก่อนหลบหนีต่อไป แต่พอเมิ่งฮ่าวเจอกับดักของจี้อินทำให้ตกอยู่ในวงล้อมของเหล่าอัจฉริยะทั้งหลาย จนร่างที่สองโดนจี้อินจับไว้ส่วนเขาโดนกระบี่เจ้าอี้ฝานที่ร่วมมือกับคนอื่นทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ แต่ได้จื่อเซียงที่มาจากสำนักเซียนอสูรซึ่งติดหนี้บุญคุณเมิ่งฮ่าวได้แอบช่วยให้เขารอดจากกับดักทั้งมอบยารักษาอาการบาดเจ็บให้ เมื่อหายดีเมิ่งฮ่าวได้ไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำถ่วงเวลาจนถึงครบ 49 วัน สามารถหลอมรวมพลังเซียนแท้8ส่วนจนชีพจรเซียน 100 เส้นเปิดออก จึงออกไปจัดการกับเหล่าอัจฉริยะที่เหลือ จัดการทุกคนจนพ่ายแพ้จับใส่ถุง แม้กระทั่งจี้อินที่พ่ายแพ้จนสายสัมพันธ์ที่คุมร่างเผยออกทำให้เมิ่งฮ่าวทราบว่า เธอเป็นผู้หญิง เมื่อเหลือฟางเซียนซานเป็นคนสุดท้าย เธอจึงรีบวิ่งหนีไปให้ฟางซิ่วเฟิงที่เป็นอา ซึ่งเป็นผู้ควบคุมการช่วงชิงปราณเซียนนี้ช่วยทันที ตลอดจนเหล่าผู้อาวุโสของเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายต่างก็ได้มากดดันให้ฟางซิ่วเฟิง ช่วยเหลือเหล่าอัจฉริยะกลับมา พอฟางซิ่วเฟิงจับตัวเมิ่งฮ่าวมา ทุกคนต่างร้องเรียนให้ลงโทษเมิ่งฮ่าว ก่อนฟางซิ่วเฟิงจะบอกว่าเมิ่งฮ่าวเป็นบุตรของเขาทำให้เหล่าผู้อาวุโสและฟางเซียนซานต่างพูดไม่ออก ได้แต่ขอให้ปล่อยตัวเหล่าอัจฉริยะออกมา ฟางซิ่วเฟิงจึงให้เมิ่งฮ่าวปล่อยทุกคนทำให้เหล่าอัจฉริยะทั้งหลายเจ็บใจ และไม่พอใจเมิ่งฮ่าว แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ตามเหล่าผู้อาวุโสกลับไปเท่านั้น เมิ่งฮ่าวย้อนกลับไปที่บริเวณลานบำเพ็ญวิถีเซียนกู่ เพื่อหาตัวโจรร้ายสองคนที่ปล้นจับอัจฉริยะแย่งการค้าของเขาไป ก่อนจะพบว่าเป็นเจ้านกแก้ว นายท่านห้า กับผีโต้ง จึงสั่งสอนพวกมันที่หนีเอาตัวรอดยามที่เขาโดนปรมาจารย์ตระกูลหวังทำร้าย และจับพวกมันไว้ เมิ่งฮ่าวได้รับม้วนหยกจากปรมาจารย์ปันกุย เพราะกำลังเผชิญทันเซียน เขาจึงรีบไปช่วยเหลืออาจารย์ต่อต้านทันเซียน ในยามที่ประตูเซียนปรากฏฟางซิ่วเฟิง ได้ขวางคนจากดาวอื่นไม่ให้เข้าดาวหนานเทียนไว้เป็นการช่วยเหลือ แต่ยังคงมียอดฝีมือระดับปุจฉวิถี 7 คนมุ่งหน้ามาจะแย่งชิงปรมาจารย์ปันกุยเข้าสู่ประตูเซียน ในยามที่ปรมาจารย์ปันกุยใช้พลังพุ่งกระแทกประตูเซียนให้เปิดออก คนทั้งหลายกับโจมตีใส่ปรมาจารย์ปันกุย เพื่อขัดขวางเมิ่งฮ่าวจึงเข้าช่วยเหลืออาจารย์ต่อสู้กับคนเหล่านั้น ทำให้สายฟ้าสีแดงฟาดใส่เขา ที่ก่อกวนทันเซียน